แล้วถ้าเพื่อนๆตบมือทำไมวะ จะเอ๋ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mhor Pimjai และก็สถานที่แห่งนี้ก็คือคอนโดของเรานั่นเองนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูห้องใหม่ของเรานะคะจะเป็นยังไงตามมาเลย ท่าดา นี่ก็คือห้องใหม่ของเรานะคะยังหงเหวงหงเหวงอยู่เลยนะคะเราจะพามาดูที่แรกนั่นก็คือ ห้องครัวนะคะห้องครัวขนาดมินิมอลนะคะมีตู้เย็นแล้วมีเครื่องซักผ้าใดๆแล้วแต่ก็ยังขาดหลายอย่างอยู่เนาะเช่นไมโครเวฟแล้วก็เตาเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนเตาอยู่เหมือนกันแล้วก็อาจจะต้องมีพวกเครื่องปิ้งขนมปังอะไรพวกนี้ด้วยนะคะก็ยังโล่งๆอยู่ตอนนี้ โซนห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะซึ่งจะอยู่โซนเดียวกับโต๊ะกินข้าวแล้วก็ห้องครัวนะคะ สำหรับโซนนี้ก็จะมีโซฟา มีโต๊ะนั่งเล่นแล้วแล้วก็มีทีวีกับมีตู้นะคะแต่ว่าที่อยากเปลี่ยนของโซนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นทีวีนะคะอยากให้มันแขวนผนังแล้วก็ตู้นี้อาจจะเป็นแบบตู้ใสๆที่สามารถใส่ของได้เนาะอันนี้ก็เป็นพรมที่ปูอยู่กลางห้องเรานะคะซึ่งรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับห้องเท่าไหร่นะคะแล้วก็ผ้าเนื้อมันจะหยาบๆนิดนึงนะคะเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นพรมแบบพรมอาลาดินนะคะ อาโฮนิว แล้วก็บางทีก็ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะโซฟาก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะโซฟานี้มันก็จะแข็งไปหน่อยนะคะอาจจะนอนไม่ค่อยสบายเออจะมีโซฟาสวยๆนิ่มๆให้นอนไหมนะ และอีกห้องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือห้องแห่งความสุขนั่นเอง ตื้อ นี่ก็คือห้องน้ำนะคะหรือห้องปลดทุกข์นั่นเองนะคะ ก็ห้องน้ำของเรานะคะจะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีฝักบัวด้วยนะคะแต่ว่าฝักบัวเนี่ยคิดว่าจะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าไม่ค่อยชอบทรงเท่าไหร่นะคะรวมถึงผ้าม่านด้วยนะคะอาจจะเปลี่ยนให้มันมีสีสันที่สดใสมากขึ้นนะแล้วก็ถัดจากห้องน้ำนะคะเราจะพาไปดูห้องสุดท้ายของห้องนี้นะคะนั่นก็คือ ห้องนอนนั่นเองนะคะ
และนี่ก็คือห้องนอนของเรานะคะ กว้างไหมล่ะ เราสามารถ เต้นบัลเล่ต์ได้ในห้อง
และนี่ก็คือเตียงนอนของ เรานะคะ เตียงยังแข็งไปนิดนึงนะคะคงจะซื้อ topper มาปูเพิ่มนะคะแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้มันมีสีสันสดใสมากขึ้นนะคะถัดไปเราจะพาไปดูโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานก็จะเล็กไปนิดนึงนะคะโต๊ะทำงานเนี่ยก็อยากจะให้มีโคมไฟมาตั้งเพิ่มนะคะช่วยเพิ่มแสงสว่างตอนทำงานนะสายตาจะได้ไม่ล้าเกินไปนะคะเวลาจ้องอะไรในที่มืดๆสายตาเราก็จะล้าเนาะเราก็อาจจะต้องซื้อโต๊ะทำงานเพิ่มนะคะวางตรงไหนดีนะ วางเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้มีโซนทำงานที่แบบมองไปเห็นวิวภายนอกด้วยดีไหมเนื่องจากว่าเราต้องทำงานแทบทุกวันเลยนะคะเราก็คงจะไม่มีเวลาไปเลือกซื้อของต่างๆด้วยตัวเองนะคะแล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยที่จะสามารถซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่เราอยากได้ได้ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าของตกแต่งบ้านอื่นๆนะคะแล้วก็ของที่เราจะได้เนี่ยต้องมีความคุ้มแล้วก็มีส่วนลดเยอะๆด้วยแล้วก็ของเนี่ยจะต้องได้รับมาตรฐานแล้วก็มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะเออเราจะไปซื้อของพวกนี้จากที่ไหนดีนะ
ก็น็อกน็อก ดอท คอม ไงลูก
น็อกน็อก ดอท คอม เป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ดับเบิลยู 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 ดอท น็อกน็อก ดอท คอม เนี่ยมีอะไรให้เลือกซื้อกันบ้าง เราก็เข้าไปที่ search คำว่า knock knock เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะคะว่าเราจะเลือกเป็นตกแต่งบริเวณห้องไหนนะคะ เรามาเริ่มกันจากห้องครัวก่อนเลย ห้องครัวก็จะมีให้เลือกเลยว่าจะใช้เป็นหมวดหมู่ไหนนะคะ อุปกรณ์ที่เราอยากได้อันแรกก็คือเป็นกลุ่มของเตาไมโครเวฟนะคะ อุ๊ย หม้อทอดไฟฟ้าก็น่าสนใจเนาะ เพราะยุคนี้คนเราก็ไม่ค่อยกินของมันของทอดรักสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ เราก็ควรจะต้องมีหม้อทอดไฟฟ้า หม้อทอดไร้น้ำมันอยู่ที่บ้านแล้วแหละ แล้วก็มีให้เลือกหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ นี่แล้วเราก็มีไมโครเวฟให้เลือกหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ เราก็คงต้องซื้อสีดำแหละจะได้ดูสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็ฟิลเตอร์ข้างบนนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเป็นสินค้าขายดี สินค้าแนะนำ สินค้ามาใหม่ สามารถเรียงจากราคาจากน้อยไปมาก แล้วก็จากมากไปน้อยได้นะคะ ต่อไปก็จะไปเป็นโหมดห้องนั่งเล่นกันนะคะ ห้องนั่งเล่นสิ่งที่เราอยากได้อันใหม่นั่นก็คือทีวีจอแบนที่สามารถแขวนอยู่บนผนังได้นะคะ เราก็จะเข้าไปในหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วเราก็ติ๊กฟิลเตอร์ออกให้หมดเลย เราจะเอาแค่โทรทัศน์นะคะ นี่ก็จะมีทีวีจอแบนมาให้เลือกหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็มาดูโซฟาที่เราอยากจะเปลี่ยนนะคะ นี่เราอยากได้โซฟาเป็นรูปตัว L นะ จะได้มีโซนที่แบบนอนยืดตัวยาวได้นะคะ ก็จะมีโซฟารูปตัว L ให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็สิ่งที่เราอยากเปลี่ยนอีกอันนึงนั่นก็คือพรมนะคะ ที่นี่ก็จะมีพรมหลากหลายลาย เราอยากได้เป็นพรมอาลาดินจะมีไหมนะ ก็จะมีพรมให้เลือกหลากหลายลายเลยนะ เราก็จะไปต่อกันที่หมวดห้องน้ำนะคะ เราอยากจะเปลี่ยนฝักบัวห้องน้ำกันนะคะ เลือกหมวดฟิลเตอร์ฝักบัวนะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกมากมายตั้งแต่ไส้กรองลงไปเลยนะคะ นี่เราอยากได้ฝักบัวที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดห้องนอนของเรานะคะ เราก็อยากจะมีฟูก ผ้าปูที่นอน topper นะคะ ก็จะมี topper ให้เลือกนะคะ เยอะแยะ แล้วก็มีผ้าปูที่นอนให้เลือกหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ให้เพื่อนๆทาง ไอ จี เนี่ยช่วยกันเลือกสีผ้าปูให้เรานะคะ เราจะไปแคปสีผ้าปูมาก่อน แล้วเราจะไปตั้งโหวตกันใน ไอ จี Story นะคะว่า เพื่อนๆจะเลือกสีไหนกัน สรุปแล้วนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท น็อกน็อก ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บออนไลน์ที่มีสินค้าไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้า หรือวัสดุก่อสร้างนะคะ อย่างครบวงจรเลยทีเดียว เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเรานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีสินค้าต่างๆ มากมายให้เลือกซื้อนะคะ นอกจากนี้ยังมี hot deal หรือสินค้าราคาพิเศษให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ลดราคากันเยอะเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะคะในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ ยังมีสินค้าลดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ สามารถใช้โค้ดลดได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายละเอียดจะขึ้นไว้ใต้นี้นะคะ ถ้าสมมติวันนี้ใครชื่นชอบการพา room tour ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mhor Pimjai ไอ จี Sumo Hope แล้วก็ TikTok Sumo Hope ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปช็อปของตกแต่งบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย